ใช่แมกมาผสมกับตัวกำจัดแมลงแล้วที่สวนของพี่เป็นไงบ้างครับเพี่ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพี้ยจะกะจัดไปกินใบเราอ่ะ่ะเลยวันสองวันสามวันดต่ไม่ฉีดเนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรกครับเพียแป้งมันก็ปรับยากไงนี่อยู่ไหมเพี่ยแป้งเอาอยู่ไหมนี่ยก็ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นเลยใช่ไหมยังไม่เห็นเียแป้งขึ้นคนงานมาตัดลงมาเนี่ยโอ้ยีเชื่อปะ มันจะอยู่ใต้ท้องใบเนี่ยเกาะใบเลยใช่ไหมเขาคือไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะยังไม่เห็นกอนี่มันยังไม่เห็นอ,ะอะ่ะก็คนงานเอาออกมาเนี่ยนเอาเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วเป็นตัวตัวเทาเหาอะ่ะตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเกาเอาไม่อยู่นะแต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ,อยังไม่เจอทุเรียนนี้เจอปัญหาโรคอะไรบ้างเพี้ยจักรจั่นกินใบอ่อนเพี้ยจักรจั่นกินใบอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยแป้งแล้วหลักๆคือตอนออกดอกตอนลูกเล็ก เพี้ยวไฟแล้วจะทาให้น้าจีบถ้ามันมียาตัวที่เอาเพี้ยวไฟอยู่ทุเรียนจะไม่เป็นน้าจีบทุเรียนจะสวยมากใช่แมกมาผสมกับตัวกาจัดมแมลงแล้วที่<ช>สวนของพี่เป็น<ช>ไงบ้างครับเพี้ยวไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพี้ยวจะกระจันไ,ไม่กินใบเล้ะถือว่าโอเคโอเคจริงๆตรงนี้โอเค,ออเ,คอเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ยไม่เหลือแล้วนะไม่เหลือแล้วจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้แล้วใช่ที่ผ่านมายาท้องตลาดมันเอาไม่อยู่ ถ้าไม่ฉีดสามสี่วันมันจะไปเลยจริงๆนะยอดพวกนี้เนี่ยเออกินเกลี้ยงยอดมันมันเรื่อยนะยอดออกมาอยู่เรื่อยๆอยู่ถ้าเอายาตัวอื่นมาฉีดนะถ้ามันเอามาอยู่มันก็จะมันจะเหลือแต่การหมดเลยใบอ่อนมันจะกินเกลื่อนเดี๋ยวจะกระจายเนี่ยไว้นงนะหรือเออคืนเดียวเนี่ดับรัดใบอ่อนมาเอามาอยู่มันเลื้ไปตลอดแล้วถ้าไม่ฉีดจานี่ ไม่เหลือเลยนะเอขนาดนี้เลยหรอไม่เหลือเลยนะทั้งสวนนะมันมากันเป็นเที่ยวเครื่องบินหรือเปล่าไม่รูกน้ำตอนนี้ไม่มีเลยไม่เจอเลยแต่มันไม่มีอ่ะเราต้องเข็ดดูเอาก็เลยรับมันฉีดหมดฉีดตัวนี้หมดไปสามขวดแล้วมันไม่มีโรคอะไรเนี่ยในใบทุเรียนแล้วเนี่ยครับเนี่ยมันออกมาดีหมดเมื่อมันรัดมาถ้าเราเอาถ้าเราฉีดไม่ทันมันจะไม่มียอดเลยมันออกมาจะกินเกลี้ยงเลยเพี้ยจักรจั่นกินอ๋อถ้าเราเอานอนมาอยู่ที่เรากลัวเรากลัวเพี้ยจักรจั่นอืมนี่ใส่ปนกับอัติเฟตแล้วแล่นอย่างเนี่ย แต่เพี้ยไฟก็ต้องยาเพี้ยไฟยาไราแดงก็ต้องไรแดงไอต,ตัวนี้มันตัวเลยแหละตัวร้ายเลยดิตัวร้ายเลยแหละก็หยดทุเรียนเนี่ยแต่ทีพอเรามาฉีดแล้วหนอนมันตายเออมันก็น่าจ,จะมีทมัยมีหนอนที่ตายได้ไงเออตัยวยอดใหม่กำลังออกมาจริงๆเนาะก็นันนะ่ะเพรมันอ่อนมันนั่นนะ่ะเห็นปะอืมอืม,อม